สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่กับผมกนิชพัฒน์นะครับผม แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับโอคิคุด้วยนะครับผมนี่เป็นการให้กำลังใจในการเปิดกาชาครั้งนี้ครับผมนะเธอก็จะยืนอยู่ข้างๆแบบนี้ฮะโอเค ก็ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแช่งนะครับผมทุยไม่ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ ผมโอเค แล้วก็ บอกก่อนนะครับว่า คลิปวันนี้ครับเป็นคลิปรี ID อีกคลิปหนึ่งที่จะมาเปิดล่า S นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้ต้องการ S นะ เราต้องการ Enel S ตาเหี่ยว นะครับ ถ้า 3 ตัวเนี้ย1ใน 3 ตัวเนี้ยออก ก็คือเราจะรีต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดมาออกคู่ซันกับคอโคไดเนี่ย ไม่มีคลิปรี ID อีกแล้วนะครับผม เพราะผมเหนื่อยมากกับการรีนะครับ ผมมีด้วยกันทั้งหมด 15 ใบสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกันที่10 ใบสุ่มก่อนเลยครับผม ไปดูเลย มันการันตีอยู่แล้วบัตรนี้มันการันตี SS ครับผม และรูปที่ผมจะวาดวันนี้นะครับ ผมจะวาดเป็น S ครับผม S ตอนไม่ใส่หมวกนะฮะ นี่เป็นทรงผมครับผม นี่เป็นผม นี่ S ไม่ใส่หมวกครับผม อันนี้เป็นคิ้วนะ อันนี้เป็นตาครับผม นี่เป็นปากยิ้มนะฮะ และนี้มือครับผม ถือดาบโยรุครับผม ดาบดำโยรุนะฮะ อันนี้ มีอัญมณีติดตรงนี้ด้วย นะครับผม โอเค วัดกระดอด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น กองของเอเนลครับผม สายฟ้านิดนึง โอเค สวยงาม มาดูกันนะครับ ลูฟี่ถูกใจมากนะครับ สี A ระดับ A สีม่วงครับผม ระดับ A สีม่วงมาอีกแล้ว โอเคครับผม สีส้มครับผมเป็นระดับ S นะ มันการันตีระดับ S เป็นโรบินจังครับผม แล้วก็สีเขียวระดับสีขี้เกลือมา ขอสีทองหน่อย สีทองหน่อยไหนบอกการันตี SS ไง เอ้า มันการันตี SS ไม่ใช่เหรอ ไอ้บัตรเมื่อกี้อะ เอ้า ไม่ออกอ่ะ สีเขียวขี้เกลือมา สีทองมาแล้ว ขอ S โอ้โห แม่งขึ้นเลยว่ะ เชี่ย เชี่ย ส้นตีนไอ้สัตว์ โอ้ย แม่งโคตรเหี้ย สัตว์แม่งเขาโคตรได้ โคตรเหี้ย แม่งเกมนี้แม่งเกลือสัสๆไอสัตว์มึงไม่ออกเอเนลไม่ออกเอสไม่ออกตายเหี่ยวเลยเหรอมึงออกอะไรนักหนาวะไอ้คอโคไดอ่ะ เหี้ยตั้งแต่กูเล่นตอนเกมเปิดใหม่ๆแล้วกูรีแม่งก็ออกคอโคได ส้นตีนไอ้เหี้ยแม่ง นี่ขึ้นจริงๆอันนี้หัวร้อนจริงๆออกมาทำเหี้ยอะไรนักหนารหัสหลักกูก็เป็นคอโคไดออกอะไรนักหนาวะต้นตีนไม่คิดจะให้กูเล่นตัวอื่นบ้างเลยเหรอวะ ลิงก์พ่อมึงสิโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าให้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ มึงเจอกูแน่ GM กูไม่พอแค่นี้หรอกกูจะรีไปเรื่อยๆสัตว์จนกว่าเอสจะออกเหี้ยมึงให้กูอะ ตัวหักอีกแล้ว GM แม่งหัว